เต้าหู้ไก่แห้งนะครับ หอมนะครับเส้นใหญ่นะครับกุนเชียง หั่นเต๋าน้อยนะครับ นี่นะครับเต้าหู้เดี๋ยวเราไปทอดกันกระทะนะครับ ตั้งกระทะเต้าหู้ลงเลยนะครับเชียงหั่นเต๋านะครับเดี๋ยวไปทอดกันไป
ขึ้นเลยนะครับ
ครับผมน้ำมันนะครับรองกระดาษลงกุนเชียงต่อเลยครับไป กุนเชียงไปพอประมาณ จำตักขึ้นนะครับมา ปึ๊บร้อยครับกุนเชียง เต้าหู้แห้งได้ต่อไปเห็ดหอมนะครับคลุกซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับใส่ไปเลย นิดหน่อยพอ คลุกเคล้าไปเลย คลุกเคล้าเส้น เวลาผัดไม่ต้องน้ำมันเยอะนะครับเพราะในเส้นเขามีน้ำมันอยู่แล้วนะฮะเส้นใหญ่ เต้าหู้กุนเชียง กุ้งแห้ง เห็ดหอม ไข่ ไป ก๋วยเตี๋ยวงองแง กับซอสผัดอเนกประสงค์ผมเคยลงวิธีการทำไปแล้วนะฮะใส่น้ำมัน ใส่กุ้งแห้งลงไป ใส่เห็ดหอมลงไป ใส่เต้าหู้ใส่กุนเชียงลงไป ผัดเลย ใส่ไข่ลงไปนะครับ ผัดให้หอม ให้หอมสุก ใส่ไข่ไป3 ฟอง ยี ให้ไข่สุกนะครับ เพราะว่าในเส้นเขามีน้ำมันอยู่นะครับผัดอเนกประสงค์ใส่ลงไป3ช้อนใส่เส้นลงไป ก๋วยเตี๋ยวงอแงนะครับ
จานเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ก๋วยเตี๋ยวงอแง นี่นะครับได้แล้วก๋วยเตี๋ยวงอแง สูตรของผมนะครับนี่ นะครับก็จะมีกุ้งแห้งมีเส้นมีกุนเชียงนะครับมีเห็ดหอมท้ายด้วยต้นหอมแล้วก็ใส่โอเคนะครับนี่คุณจะได้ก๋วยเตี๋ยวงอแง โรยนี่เลย โรยต้นหอมนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวงอแงนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ที่มาของงอแงก็คือเวลาอยู่บ้านลูกหลานเขางอแงเหมือนในหนังครับ พ่อไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวที่มีเนี่ย
ป๋าเจอแล้ว
มาผัดนะครับลองไปดู very good
ป๋าเจอแล้ว